สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและเพื่อนๆครับ วันนี้ลุงก็จะมา บอกวิธีการฝังเข็มทุเรียนครับ การฝังเข็มต้นทุเรียน ฝังยาครับ ฝังเข็มฝังยา ยาที่ใช้ก็ นี่ครับ โฟลิอาฟอส400แล้วก็ น้ำกันครับ น้ำกันบริสุทธิ์ ฝังก็ฝังกันโรครากเน่าโคนเน่าครับ กันโรครากเน่าโคนเน่าในต้นทุเรียนครับ เพราะช่วงที่จะฝังก็ฝังช่วง ตัดลูกหมดแล้วครับ การฝังก็ฝังช่วงฝนแรงๆถ้าฝนตกชุก ต้นทุเรียนก็จะไม่ ดูดยาครับ ฝังยาก็จะไม่เข้าถ้าฝัง ช่วงฝนชุก ต้องฝังช่วงฝนแรงๆครับ ฝนแรงๆต้นทุเรียนจะดูดยาดีครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีครับ นี่ครับสว่าน จะเป็นสว่าน แบบใช้ถ่านครับ สว่านแบบใช้ถ่าน แล้วก็สลิงครับสลิง อันใหญ่ๆครับ สลิง ใช้สำหรับฝังเข็มต้นทุเรียนก็จะเป็นสลิงที่ เขาจะเจาะรูมาเสร็จครับเจาะรูมา สำหรับล็อก การ ดันยาครับ จะมีตะปูครับตะปูนิ้วครึ่ง ตะปูนิ้วครึ่ง สำหรับล็อกอัดยาแล้วก็ล็อกในรูครับ อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยคือจะต้องไปซื้อตาม ร้านค้าเคมีภัณฑ์ครับ ร้านค้า ที่ค้า จำพวกปุ๋ยยาครับจะมีขายครับ ก็จะมีอุปกรณ์พร้อมครับ แล้วก็ปอกครับปอกสลิงปอกอันนี้ก็คือจะต้อง เอาไปเจาะรูแล้วก็เอาไปอัดในต้นครับอัดในลำต้นแล้วก็ ใช้สลิง อัดเข้าไปตามในรูนี่ครับ ครับการผสมยา ก็ ผสม1 ต่อ 1ครับ ยา1 ลิตร 1,000 ซีซีก็ใช้น้ำกัน เท่ากันครับ 1,000 ซีซี อัตรา1 ต่อ 1ครับ การผสมยาครับ ถ้วยนี้ก็100 ซีซีครับ ผสมยา5ถ้วย ก็ใช้น้ำกัน5ถ้วยเหมือนกันครับ ได้แล้วครับ ยา น้ำยา5ถ้วยแล้วก็น้ำบริสุทธิ์5ถ้วย น้ำกัน วิธีการเจาะก็เจาะให้ สูงจาก พื้นดิน ประมาณ 3-40 เซนครับ 3-40 เซน ก็ประมาณนี้ครับห่างจากพื้นดิน ก็ใช้สว่านเจาะครับ เจาะก็เจาะปักลง ครับเจาะสว่านให้ปักลงหน่อยนึง ก็เจาะไปประมาณ สัก ประมาณ2นิ้วครับ2นิ้ว เจาะเสร็จก็ ใช้ปอกครับปอกเข็ม ปอกสลิง อัดเข้าไป ในลำต้นครับใช้ครีม อัดเข้าไปครับ ใช้สลิงดูดยาครับ ต้อง ฉีด อัดให้ยากับน้ำ เข้ากันก่อนครับ ใช้ยา20 ซีซีครับ ต่อ1ต้นต่อ1เข็มครับต่อ1เข็ม ใช้น้ำยา20 ซีซี 20 ซีซีครับแล้วก็ ดึงสลิงให้เกือบสุดครับ ดึงสลิงให้มาเกือบสุดแล้วก็ อัดเข้าไปครับอัดในปอก พออัดในปอกเสร็จก็ ใช้แรงครับใช้แรงดัน ดันแล้วก็ใช้ ตะปูครับตะปูล็อกในรูครับ ใช้ตะปูล็อกในรู ก็มองด้วยครับถ้ายารั่วก็เราต้องเจาะรูใหม่ครับถ้ายาไม่รั่ว เขาก็จะดูด ต้นทุเรียนก็จะดูดยาครับ ดูดยาคือเราอัดลมเข้าไปแล้วเนี่ยคือยาก็จะดันเข้าไปลำต้นด้วยครับ ต้นนี้ต้นใหญ่ครับก็ฝังอยู่ประมาณ4เข็มครับ ก็ระยะห่างก็ประมาณ30 เซนติเมตรครับ ระหว่างเข็มครับ ประมาณ30 30 35 40ก็ได้ครับกะคำนวณดูครับ ถอดปอกออกครับแล้วก็ อัดเข้าไปในรูครับ ดึงให้สุดครับดึงเกือบสุดสลิงครับ แล้วก็อัดเข้าไปในปอกครับแล้วก็ดัน ดันครับ ดันอัดแรงลม แล้วก็ใช้ตะปูล็อกครับล็อกในรูสลิง ครับแค่นี้ก็เสร็จครับ ตอนนี้ก็ฝัง4เข็มครับต้นใหญ่ฝัง4เข็มถ้าต้นเล็กก็3เข็ม2เข็มแล้วแต่ลำต้นครับ เดี๋ยวสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมง ยาก็จะอัดเข้าไปลำต้นหมดสลิงครับ ถ้าอากาศแรงๆ ฝนแรงๆก็จะดูดเร็วครับ ถ้าฝนตกก็จะไม่ค่อยดูดครับต้นทุเรียนจะคืออิ่มน้ำ ถ้าต้นทุเรียนอิ่มน้ำจะไม่ดูด ครับต้องให้ทุเรียน แห้งๆหิวน้ำครับก็จะดูดเร็ว เดี๋ยวสักพักนึงพักใหญ่ๆเราก็ต้องมาเดินดูครับ เดินดูถ้ายา <coughs> ยังไม่หมดลมมันอ่อนเราก็ต้องใช้เข็ม ใช้มือดึงตะปูแล้วก็อัดแรงลมเข้าไปอีกแล้วครับแล้วก็ล็อกอีกครับเพราะเข็มนี่จะมีรูล็อกหลายรูครับ <coughs> รูล็อกหลายรู เวลา อัดยาก็ต้องมองครับ ถ้ายารั่วตามรู ระหว่างปอกกับมะต้นทุเรียนเราก็ต้องชักออก แล้วก็เจาะรูใหม่ครับอย่าให้รูจะให้น้ำยารั่วครับน้ำยารั่วก็จะไม่ดูดเข้าลำต้นครับ ถ้าเราจะฝังทุเรียนเราต้อง เตรียมสลิงไว้เยอะๆครับ <coughs> สลิงยาครับต้องเตรียมไว้เยอะๆ คือจะฝังได้เร็วครับแต่ สลิงน้อยเราก็ฝังได้น้อยครับ ครับ หลังจากที่ฝังเข็ม ไปแล้วประมาณชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงเราก็มาเดินดูครับ ดูว่าเข็มไหน ยาหมดหรือยัง ถ้ายังไม่หมดเราก็ ดันลมเข้าไปอีกครับ ดูครับนี่เข็มนี้หมดแล้วครับนี่ครับ เข็มนี้หมดยาแล้วครับ หมดยาแล้วเราใช้ครีมครับครีม คีบไอ้ตองปอกครับปอกแล้วดึงครับ ดึงออกมาครับนี่ครับ แล้วพอดึงเสร็จเราก็ใช้ปูนแดงครับ นี่ครับ ปูนแดง ปูนแดงที่ใช้ทาหน้ายางครับ เอามาผสมน้ำให้ พอเปียกครับพอเปียกเราก็เอามาอุดรูครับรูที่เราฝังเข็มเจาะฝังเข็มไปครับอุดรู อุดรูเพื่อให้ รักษาเนื้อไม้ให้เนื้อไม้รัดครับ นี่ครับ เข็มนี้ยังไม่หมดครับ เข็มนี้ยังไม่หมดเราก็ดูครับถ้า ยาเหลือน้อยเราก็ใช้ ดันเข้าไปอีกครับอันนี้ยายังเหลือเยอะอยู่ <coughs> ถ้าเข็มไหนผ่านไปแล้ว1 วัน ถ้า ยายังไม่พอง เราก็ต้องถอน เจาะรูใหม่ครับฝังรูใหม่ เพราะรูนี้จะไม่ดูดแล้วครับ ผ่านไป1 วันแล้วไม่ดูดก็เราต้องเจาะรูใหม่ครับเจาะใกล้เคียงกันครับเจาะ เว้นห่างกันจากประมาณ4 นิ้วครับ 3-4 นิ้ว ครับ เข็มนี้ดูเข็มนี้ครับ เข็มนี้ก็หมดแล้วครับ เข็มนี้หมดแล้วเราก็ใช้ครีม ดึงออกครับ ใช้ปูนแดงครับปูนแดงอุดรู มาดูต้นนี้กันมาดู เข็มนี้ครับ เข็มนี้ก็หมดแล้วครับ หมดแล้วก็ ใช้ครีมดึงออกครับ ใช้ปูนแดง อุดรูครับ เรามาดูตอนนี้กันบ้างครับ เข็มนี้ยังไม่หมดครับยังไม่หมดก็เราก็ ถอนตะปูครับ ถอนตะปูดึงตะปูออกแล้วก็เราก็ กดเข้าไปอีกใหม่ครับกดเข้าไป แล้วก็ขยับรูเสียบ ตะปูออกไปเข้าไปอีกหนึ่งรูครับ ครับ เดี๋ยวเวลา สักพักก็คงจะหมดครับอันนี้เหลือน้อยแล้วครับ ครับสำหรับเข็มที่เราดึงออกแล้ว เราก็ไปฝังต้นใหม่ครับต้นที่ยังไม่ได้ฝังครับ เพราะถ้าทุเรียน หลายๆต้น เราจะฝังทีเดียวหมดไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องซื้อ สลิงหลายอัน ก็ ใช้สลิงกับมัน 20-30 อันก็ได้ครับเราก็ทยอยฝังไปครับเราต้นนี้หมดเราก็ถอนต้นนี้เอาไปฝังต้นใหม่ครับ เราจะฝัง ได้ทุกเวลาครับ ตลอดวันครับ ช่วงอากาศแรงๆแห้งๆทุเรียนจะดูดดีดูดเร็วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งให้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ